วิธีการใช้งานระบบล๊อคความเร็วแบบแปรผันนะครับใน PajeroSport นะครับอ่าระบบล๊อคความเร็วแปรผันเนี่ยเป็นยังไงนะฮะก็คือเวลาเราล็อกความเร็วเนี่ย รถจะเบรกเองเร่งเองนะครับตามระยะคันหน้าเนาะจะแปรผันตามคันหน้านะครับ อันดับแรกเลยนะฮะที่เราจะใช้งานนะครับก็คือในการกดปุ่มเปิดระบบนะฮะก็คืออยู่ที่ขวามือด้านบนนะครับของพวงมาลัยนะครับเป็นรูปสัญลักษณ์รถแบบนี้นะครับกดปุ่มเปิดการทำงานเลยนะครับอันดับแรกนะฮะ อ่าแล้วเราเหยียบไปที่ความเร็วที่เราต้องการนะครับ อ่า ระบบก็จะขึ้นไปที่หน้าจอแบบนี้นะครับ พอเมื่อถึงความเร็วที่เราต้องการแล้วนะครับให้เลือกที่อนาล็อกนะครับที่อยู่ด้านขวานะอ่ากดลงหนึ่งครั้งจะเป็นการเซตนะครับตัวนี้นะฮะ อ่าจะอยู่ที่ความเร็วที่เราต้องการไว้นะครับโอเคนะครับ ต่อมาเลยนะฮะถ้าเราอยากจะเพิ่มหรือว่าเราอยากจะลดความเร็วนะครับให้เพิ่มที่อนาล็อกได้เลยนะครับกดขึ้นลงแบบนี้ได้เลยนะครับ อ่ากดขึ้นหนึ่งครั้งจะเพิ่มหนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแต่ถ้ากดค้างเลยจะเพิ่มห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับตัวเนี้ยสามารถล็อกให้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเลยนะครับจะแปรผันตามคันหน้าเนาะอ่าเราถอนเท้าออกจากเบรกจากคันเร่งได้เลยนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะเบรกเร่งให้ตามระยะของคันหน้าเลยนะครับ ถ้าเราจะยกเลิกการทำงานนะครับจะมีวิธียกเลิกการทำงานด้วยกันประมาณสองแบบนะครับก็คือในการเหยียบเบรกหนึ่งครั้งระบบจะจะจากออกเลยนะฮะหรือให้เรากดที่ปุ่ม cancel นะครับตัวเนี้ยระบบจะตัดการทำงานของล็อกความเร็วแปรผันเลยนะครับ อ่ากรณีที่ว่าอ่าเราเหยียบเบรกแล้วคันหน้านะครับ แล้วเราต้องการกลับไปที่ความเร็วที่เดิมที่เราตั้งไว้ให้เรากดขึ้นหนึ่งครั้งนะครับที่อนาล็อกที่เดิมนะฮะเป็นการรีเซ็ตเนาะอ่าจะทำให้ความเร็วที่เราล็อกไว้กลับไปที่เดิมนะครับสามารถตั้งระยะใกล้กลางไกลได้นะครับว่าอ่าสมมุติเราขับในเมืองนะฮะอยากให้ระยะใกล้ขึ้นระยะเบรกใกล้ขึ้นนะครับรถก็จะเบรกแปรผันตามคันหน้าได้ใกล้ขึ้นนะครับสามารถตั้งให้สามสามระยะเลยเนาะอ่า ประมาณนี้นะครับ ระบบล๊อคความเร็วแปรผันเนี่ยอ่าข้อที่สมควรที่จะต้องระวังเลยนะครับระบบตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์จับเฉพาะเพียงคันหน้าเวลาเราเข้าโค้งเนี่ยมันจะไม่เบรกให้ต้องระวังตัวนี้ด้วยนะครับ